สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมประสงค์ชุ่มเชย อดีตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ อดีตสมาชิกสภาองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดแพร่เขตอำเภอสูงเม่นครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับงานเฟอร์นิเจอร์ของจังหวัดแพร่นะครับ จังหวัดแพร่นะครับมีคำขวัญว่าหม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระรอ ช่อแฮสีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่นี้ใจงามเพราะฉะนั้นไม้สักของจังหวัดแพร่นะครับเป็นไม้สักที่ดีที่สุดในประเทศไทย ซึ่งการบูรณะ เสาชิงช้านะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ครั้งล่าสุดนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางกรุงเทพนะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยท่านผู้ว่าสมัยนั้นครับผู้ว่าอภิรักษ์โกษโยธินนะครับ ท่านก็ให้เจ้าหน้าที่ ของกทมนะครับ ร่วมกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และก็กรมป่าไม้นะครับได้ออกสำรวจ หาไม้สัก ที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะไปบูรณะเสาชิงช้านะครับเขาก็ออกสำรวจตั้งแต่อุตรดิตถ์ แพร่น่านจังหวัดลำปาง นะครับแล้วก็ เจาะเอาเนื้อเยื่อของไม้สักครับแต่ละจังหวัด นะครับไปตรวจสอบดูว่า ไม้สักของจังหวัดไหน ที่มี ความหนาแน่นแล้วก็เป็นไม้สักทองที่ดีที่สุด นะครับผลสุดท้ายนะครับทางกทมร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และกรมป่าไม้เขาก็สรุปเอาไม้สักของจังหวัดแพร่ที่อำเภอเด่นชัยนะครับไปบูรณะเสาชิงช้า นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่อง พิสูจน์นะครับแล้วก็ชี้วัดว่าไม้สักของจังหวัดของจังหวัดแพร่นะครับเป็นไม้สักที่ดีสุดเพราะฉะนั้น ผมก็เลยทำอาชีพทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก นะครับแล้วก็เน้นเอาไม้สักของจังหวัดแพร่เพียงอย่างเดียวครับที่มาทำเฟอร์นิเจอร์ครับนะครับถ้าหากจะแวะ เลือกซื้อแล้วก็มาแวะที่ร้านเมืองแพร่เฟอร์นิเจอร์นะครับเรามีโรงงานนะครับโรงงานผลิตอยู่ที่หมู่หกตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่บริเวณโรงงานของเราเนี่ยครับ มีพื้นที่เกือบสิบไร่นะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับที่จะติดต่อมาก่อนนะครับหรือท่านจะดูในเพจ Facebook ได้นะครับแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับที่จะติดต่อได้ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก หก ครับ แล้วก็โรงงานร้านเมืองแพร่เฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับยังมีคาเฟ่นะครับคาเฟ่ไว้เพื่อต้อนรับ ลูกค้า ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าของโรงงานร้านเมืองแพร่เฟอร์นิเจอร์นะครับ ชื่อคาเฟ่นะครับ Good Day Cafe นะครับ อยู่ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงทองอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดแพร่นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก หก เราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับบริการนำพาท่านไปชมเฟอร์นิเจอร์ ไปชมโรงงานได้ แล้วก็มาจิบกาแฟที่ Good Day Cafe ครับ ขอบคุณครับ